ช่วงเวลาวิกฤต 20 ตอน หยิบขึ้นมาและวางมันลง ธรรมะโดย ท่านพระอาจารย์กัลยาโณ 10 กันยายน พ.ศ. 2563 หนึ่งในทักษะที่เราสามารถพัฒนาได้ในฐานะผู้ปฏิบัติธรรม คือความสามารถในการหยิบบางสิ่งขึ้นมาเพื่อฝึกฝน และวางมันลง มันจะช่วยได้มากหากมีสิ่งประกอบภายนอกเป็นเครื่องเตือนใจ อาตมามั่นใจว่าหลายๆคนคงจะจำเรื่องราวของคนงานที่ติดอยู่ในเหมืองในประเทศชิลี หรือเด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำในประเทศไทยได้ เมื่ออาตมาได้ยินเรื่องราวของสองเหตุการณ์นี้ อาตมาตั้งใจว่าจะสวดมนต์และแผ่เมตตาให้กับทุกคนที่ติดอยู่ รวมถึงครอบครัวของพวกเขาด้วย เมื่อมีคนนำรูปถ่ายจากหนังสือพิมพ์มาให้อาตมา อาตมาวางรูปนั้นไว้บนโต๊ะหมู่บูชา ในขณะที่ทำสมาธิยามบ่าย จากนั้นอาตมาจะเอารูปนั้นลงจนถึงวันรุ่งขึ้น ด้วยวิธีนี้ อาตมาสามารถระลึกถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น และใช้รูปภาพเพื่อรวบรวมสมาธิ เพื่อแผ่เมตตาไปให้พวกเขาเหล่านั้น เมื่อทำสมาธิเสร็จ อาตมาสามารถวางเรื่องเหล่านั้นลงได้ และไม่พกมันติดตัวไปด้วยตลอดทั้งวัน อันที่จริง อาตมาเรียนรู้วิธีนี้จากผู้ป่วยคนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่อาตมายังเป็นนักเรียนอยู่ เขาสอนให้อาตมาเห็นความสำคัญของทักษะเช่นนี้ ในแบบที่อาตมาไม่เคยลืม บ่ายวันหนึ่ง อาตมาพูดกับเขาด้วยความกระตือรือร้นว่า ถ้ามีอะไรที่ผมสามารถทำให้คุณได้ในช่วงที่ผมอยู่เวร กรุณาบอกผมนะครับ ที่จริงสิ่งที่อาตมาสามารถทำให้เขาได้มีน้อยมาก และเขาก็รู้ดี เขาจึงพูดอย่างหนักแน่นว่า สิ่งที่คุณทำได้สำหรับผมเวลานี้ คือการออกไปเที่ยวคืนนี้และมีความสุขกับมัน อาตมาขอเสนอธรรมะนี้ เพื่อการเรียนรู้และพิจารณา อาจารย์กัลยาโณ